ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ นี่ไงคะ ผัดปลาหมึกที่คุณแม่อยากทาน
น้องดาววีคิดสมาย
ดูสิตาปีเตอร์ ผัดปลาหมึกน่ากินเนาะ
อืมจริงด้วยอ่ะ งั้นเดี๋ยววันหลังผมพาไปกินที่ร้านอาหารดีไหมครับ
โอ้ยไม่เอาหรอก ออกไปกี่ทีกี่ทีก็รถติด แถมไปกินที่ร้านก็แพงด้วย
งั้นเดี๋ยวบีมทำให้กินนะคะคุณแม่
ไม่ต้องหรอก เธอไปทำงานบ้านอย่างอื่นเถอะ แม่ก็แค่บ่นๆไปเท่านั้นแหละ ไม่ต้องมาใส่ใจอะไรแม่หรอก แม่ก็แค่คิดถึง
คุณแม่เกรงใจบีมหน่อยสิครับ เรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวบีมขอตัวไปตลาดก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปด้วยนะ
ค่ะ
หนูขอโทษที่วันนี้หนูมารบกวนคุณแม่นะคะ พอดีว่าหนูลืมของสำคัญไว้นะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรลูก มามานั่งคุยกันก่อน เพิ่งเดินทางมาเหนื่อย
ค่ะ แล้วนี่คุณแม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่าคะ
ๆแม่สบายดีจ้ะ แล้วหนูล่ะเป็นยังไงบ้าง
หนูก็สบายดีค่ะคุณแม่ แล้วนี่พี่ปีเตอร์ไม่อยู่เหรอคะ
ไม่อยู่จ้ะ พอดีไปตลาด
อ๋อค่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนหนูเฟิร์นอย่าเพิ่งรีบกลับสิ กว่าแม่จะได้เจอหนูทำกับข้าวให้แม่กินหน่อย แม่ละคิดถึงคิดถึงฝีมือหนู
เออมันจะดีเหรอคะคุณแม่ คือหนูเกรงใจแฟนใหม่พี่ปีเตอร์เขานะคะ แค่หนูมาเอาของก็รบกวนจะแย่อยู่แล้วค่ะ
โหยรบกวนอะไรกัน หนูรู้ไหม ตั้งแต่หนูไม่อยู่ แม่ไม่ได้กินอะไรอร่อยอร่อยอีกเลย
ทำไมเหรอคะคุณแม่
ก็ยายบีมแฟนใหม่ของตาปีเตอร์น่ะสิทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง รู้อย่างนี้นะ ไม่ปล่อยให้หนูไปหรอก
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ หมึกบูลิง พิษร้ายกว่างูเห่า 20 เท่า หากรับประทานเข้าไป อันตรายถึงชีวิต คุณแม่ทานเยอะๆนะคะ บีมตั้งใจทำสุดฝีมือเลยค่ะ
อืมก็น่ากินเหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจนะที่ตั้งใจทำให้พวกเราขนาดนี้
เอามามากินกันเดี๋ยวอาหารเย็นหมดจะไม่อร่อย
ค่ะ เดี๋ยวบีมตักให้นะคะ นี่ค่ะคุณแม่
ใจจ้ะ
นี่ไงคะ ผัดปลาหมึกที่คุณแม่อยากทาน
มันกินไม่ได้นะคะ
เฟิร์นนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นั่นสิ คุณแม่กำลังจะทานข้าวนะ
ดูเฟิร์นทำแบบนี้กับแม่ทำไม
ก็อาหารจานนี้มันกินไม่ได้นะสิคะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ฉันตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ หรือว่าเธออิจฉาฉัน
หนูเฟิร์นแม่ไม่คิดเลยนะว่าหนูจะเป็นคนแบบนี้
เธอตั้งใจทำสุดฝีมือจริงๆเหรอบีม ถ้าอย่างนั้น เธอก็กินฝีมือของเธอเองให้ดูหน่อยสิ เอาสิ กินสิบีม
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเฟิร์น หยุดเสียมารยาทต่อหน้าแม่ได้แล้ว
ไม่มากไปหรอกค่ะ เพราะในปลาหมึกนี้มันมีพิษ
หมึกบูลิง พิษร้ายกว่างูเห่า 20 เท่า หากรับประทานเข้าไป อันตรายถึงชีวิต
บีม ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
นี่มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
พี่ปีเตอร์ คุณแม่ บีไม่รู้จริงๆนี่คะว่ามันมีพิษ
ถ้าเธอไม่รู้ แล้วทำไมเธอไม่กินล่ะ ไหนบอกว่าทำสุดฝีมือไม่ใช่เหรอ
เออ
ตอบมาสิบีม ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะ
ใช่ ก็เพราะคุณแม่น่ะสิ ชื่นชมแต่ยายสะใภ้เก่าอยู่ได้ ไม่เคยเห็นหัวบีมเลย
เธอก็เลยวางยาพิษฉันอย่างนั้นเหรอ
เปล่านะคะคุณแม่ มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบ บีมไม่ได้ตั้งใจทำนะคะคุณแม่ พี่ปีเตอร์ พี่ปีเตอร์เข้าใจบีมใช่ไหม
พี่ผิดหวังในตัวเธอมากนะบีม พี่เข้าใจความรู้สึกของเธอนะบีม แต่สิ่งที่เธอทำกับคุณแม่มันเกินไป พี่ว่าเราสองคนคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
พี่ปีเตอร์ พี่ปีเตอร์ให้โอกาสบีมนะคะ
ไปซะ ก่อนที่พี่จะเปลี่ยนใจแจ้งตำรวจ
พี่ปีเตอร์
ไปสิ
ขอบใจหนูมากนะที่ช่วยแม่ไว้
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
ถ้าแม่ไม่ได้หนูแม่คงแย่แน่ๆเลย
แค่คุณแม่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะ
ใครสั่งให้หรือพาคนจรจัดเข้ามาในร้านไอ้บ้านนอก
โอ๊ย
แต่งตัวบ้านนอกอย่างนี้ยังกล้าเดินเข้ามาในร้านอีก
ไม่ได้มาขอที่ร้านกิน
งั้นก็สั่งอาหารแพงๆกินเซยำไข่ปลาคาเวียร์เซ็ตละ12,000
งั้นฉันเอาชุดหนึ่งอาหารเมนูนี้แลกกับอนาคตเธอ
นี่หรือรู้ไหมว่าทำไมร้านอาหารนี้ถึงเจ๊งแล้วต้องเปลี่ยนเจ้าของใหม่
เออ ไม่ทราบครับผู้จัดการ
ก็เพราะมันมีเด็กเสิร์ฟหน้าตาบ้านนอกอย่างลือไงล่ะ <laughs> มีที่ไหน เจ้าของใหม่เขาเปลี่ยนพนักงานทางร้านยกเว้นลือคิดดูสิว่าลือมันหน้าตาบ้านนอกขนาดไหนเจ้าของใหม่ก็ถึงได้สงสารขนาดนี้ <laughs> บ้านนอกจริงๆ
ทำอะไรอ่ะ
ลุงขอกินน้ำก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมลุงยังไม่ได้กินข้าวมาเลย
ลุงเข้ามาในนี้ไม่ได้
ก็ได้ถ้างั้นลุงขอกินน้ำก๋วยเตี๋ยวนี้ก่อนได้ไหมแล้วลุงจะรีบออกไปนะลุงขอร้องยังไงก็ต้องทิ้งอยู่แล้วลุงขอนะลูกนะ
ได้ครับลุง ลุงรีบกินและรีบไปนะเดี๋ยวผู้จัดการผมจะลงมาเจอ
ขอบใจนะลูก
ได้เย็นนี้เจอกัน งานวันแรกเหรอไม่ยากหรอกระดับพี่ซะอย่าง เฮ้ย
ผู้จัดการ
ใครสั่งให้หรือพาคนจรจัดเข้ามาในร้าน ถ้าท่านเจ้าของร้านคนใหม่มาเห็นหรือจะทำยังไงใครจะรับผิดชอบฮะไอ้บ้านนอก
โอ๊ย
ไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้ นี่แค่ใบเตือนนะถ้ามีอีกครั้งหรือโดนไล่ออกแน่
ครับผู้จัดการ
แล้วอย่าคิดว่าเป็นเด็กเส้นของเจ้าของร้านคนใหม่แล้วอัวจะไม่กล้านะ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
ไปทำงานได้แล้ว
ครับงั้นขอตัวนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผู้จัดการ
ถ้ามีลูกค้า VIP แต่งตัวดีๆบอกอัวด้วยนะอัวจะไปต้อนรับเองเพราะพวกนี้เขาให้ติปหนัก แต่ถ้ามีลูกค้าบ้านนอกบ้านนอกอย่างลือไม่ต้องสะเอะมาเรียกอัวนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับผู้จัดการ
ไปได้แล้ว
ครับ
ฮัลโหลน้องส้มจ๋า ว่างไหมจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ถ้าเรียบร้อยแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าตามสบายเลยลูก
ขอบคุณครับ
โหไม่เอาอ่ะพี่ว่าภูเก็ตดีกว่าเดี๋ยวพี่ลางานยาวเลยได้ดี
ขออนุญาตครับผู้จัดการ
ส้มแป๊บหนึ่งนะ มีอะไรถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือโดนแน่
มีลูกค้า VIP มาครับผู้จัดการ
ฮะลูกค้า VIP ส้มแค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตอนนี้เขานั่งทานอาหารอยู่ข้างล่างครับ
แล้วทำไมลือเพิ่งมาบอกโถ่เอ้ย แกไปล้างจานในห้องครัวเลยนะห้ามออกมาเสนอหน้าเด็ดขาด
ครับ
เฟิร์นเอากุ้งไหมลูก
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย นี่เข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เข้าทางประตูทำไมเหรอ พวกฉันจะมาทานอาหารที่ร้านนี้ไม่ได้หรือไง
ได้แต่กรุณาแต่งตัวให้สมกับความหรูของร้านด้วยนะครับ
ทำไมคะ พวกเราแต่งตัวไม่สมกับร้านยังไงคะ
ก็แหกตาดูซะบ้างสิแต่งตัวบ้านนอกอย่างนี้ยังกล้าเดินเข้ามาในร้านอีก
อ๋อ ถ้าวันหลังฉันแต่งตัวดีในสายตาคุณ ร้านนี้ก็จะไม่คิดค่าอาหารใช่ไหมคะ
นี่ ลูกค้าจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของเขาเพราะเขาไม่ได้มาขอที่ร้านกินลูกค้าต่างหากที่เป็นคนเอาเงินมาให้ร้าน
ได้มีเงินงั้นก็สั่งอาหารแพงๆกินซิมีปัญญาหรือเปล่า ไม่มีอะสิอัวสองคอให้ได้นะเอาเมนูถูกๆของร้านไปยำไข่ปลาคาเวียร์เซ็ตละ12,000ถ้ามีปัญญาสั่งกินนะอัวก็จะอนุโลมให้พวกหรือนั่งต่อไป
นี่เดี๋ยวลูก งั้นฉันเอาชุดหนึ่งจะถือซะว่าอาหารเมนูนี้แลกกับอนาคตเธอ
อะไรนะคนบ้านนอกอย่างพวกลือเหรอจะมาแลกอนาคตของอัวมีปัญญาเหรอฮะ
โทษนะครับ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
มานี่ดิ
ครับ
ลูกค้าบ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้อะนะแกบอกเป็นลูกค้า VIP
ใช่ครับ
หรือมองตรงไหนว่าเป็นลูกค้า VIP นี่มันลูกค้าบ้านนอกชัดๆ
ลูกค้าสองท่านนี้ไม่ใช่ลูกค้าบ้านนอกอย่างที่ผู้จัดการเข้าใจนะครับ
ฮะไม่ใช่ลูกค้าบ้านนอกแล้วเขาเป็นใครอย่าบอกนะว่าเป็นญาติหรือ
ไม่ใช่ญาติผมหรอกครับ
ไม่ใช่ญาติ แล้วสรุปเขาเป็นใคร
เขาเป็น
เป็นใคร
เป็นท่านเจ้าของร้านคนใหม่ครับ
เจ้าของร้านคนใหม่
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะผู้จัดการคนใหม่ โหคุณแม่แต่งตัวสุดกว่าหนูอีกนะคะเนี่ย
ไม่ได้หรอกจะมาจับผิดพนักงานทั้งทีต้องเอาให้มันเป๊ะเวอร์ลูก
ค่ะคุณแม่เรารีบไปกันเถอะค่ะ น่าสงสารเขาจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่ลูก <sighs> นี่แหละนะต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันโอกาสก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสทำให้เต็มที่นะลูก
ค่ะคุณแม่
ไปไป ขอบใจจ้ะ เอายืนยิ้มอยู่ได้ลูกมีอะไรหรือเปล่า
ผมต้องขอขอบพระคุณท่านทั้งสองมากเลยนะครับที่ให้ผมประจำอยู่ที่นี่ต่อ
ไม่เป็นไร เออผู้จัดการคนใหม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลย
อยู่ครับเดี๋ยวผมไปตามให้นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าบอกผู้จัดการนะว่าฉันกับคุณแม่เป็นเจ้าของร้านคนใหม่
อ้าวทำไมเหรอครับ
ฉันกับคุณแม่อยากจะลองใจผู้จัดการคนใหม่ว่าเขามีนิสัยเป็นยังไง
อ๋อได้ครับถ้าเรียบร้อยแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าตามสบายเลยลูก
ขอบคุณครับ
ผมขอโทษครับอภัยให้ผมด้วยนะครับผมไม่รู้จริงๆผมผิดไปแล้วอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
เฟิร์น
คะคุณแม่
นี่แหละที่แม่บอกว่าถ้ามีโอกาสเราต้องทำให้เต็มที่ดูไว้เป็นตัวอย่างนะลูก
ค่ะ
ผมพร้อมเริ่มต้นใหม่อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมเพิ่งมาทำงานในวันแรกเอง นะครับท่านเจ้าของร้านคนใหม่
นี่แหละนะความดีมันทำไม่ยากหรอกแต่คนเลวมันไม่ชอบทำกัน
หัดทำซะบ้างนะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเรา มีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน และได้รับโอกาสไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตแล้ว ก็จงคว้ามันไว้ และทำมันให้เต็มที่นะคะ